วันนี้เอาเฝือกออกแล้วนะคะ อุบัติเหตุคือ เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นมือมันเบี้ยวเบี้ยวไหม กลัวเหมือนกันนะเห็นมือตัวเองแบบนี้นะคะ ก็จะมาพูดให้ฟังว่าก็แค่นั่งเล่นกับหมาแล้วก็ ท่านั่งอะนะคะแล้วก็เอาพอ พอมือมันหลุดจากของเล่นที่เราดึงเล่นกับน้องหมาของเราเนี่ยค่ะนี่ค่ะคุณน้องหมา เนาะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเราก็ดึงและแย่งของเล่นกันแล้วเสร็จแล้วพอมือหลุดจากของเล่นเนี่ยตุ๊กตานะคะเราก็ก้นเราจะกระแทกใช่ไหมเราก็เอามือข้างขวาของเราเนี่ยไปค้ำไว้ข้างหลัง กระดูกหักเปาะนะคะจุดที่กระดูกหักอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะตรงแขนก็ใส่เฝือกอยู่วันที่สิบสองเดือนกุมภานะคะประเด็นที่จะพูดก็คือว่าวันที่สิบสองกุมภาแล้วก็ใส่เฝือก หนึ่งครั้งนะคะฝังใส่เฝือกครั้งแรกเนี่ย ไว้อยู่เจ็ดวัน แล้วก็พอถอดเฝือกออกแล้วก็ถ่ายเอ็กซเรย์ กระดูกเนี่ยเกยกันค่ะกระดูกเขาเกยกันอย่างนี้เนี่ยเหมือนนิ้วสองนิ้วนี่ซ้อนกันเขาเมื่อหมอฉีดยาชาเสร็จแล้วก็กดกระดูกให้ชิดกันอย่างนี้นะคะแล้วใส่เฝือกเจ็ดวันเป็นเฝือกขาวจากนั้นก็ถอดเฝือกขาวเป็นเฝือกสีน้ำเงินซึ่งแน่นกว่าเดิมนะคะ ใส่ไว้อย่างนั้นอยู่หกอาทิตย์ ใช่ไหม ค่ะ นี่ก็รวมกันทั้งหมดใส่เฝือกอยู่ก็หก หกอาทิตย์นะคะ แล้วพอถอดออกมาค่ะนี่นี่คือภาพที่ถอดเมื่อวานนะคะแขนจะเบี้ยวนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็จะต้องบริหารนะคะถามว่าร้องไห้ค่ะนะคะคุณยายยังสาวคุณยายยังสวยเนี่ยร้องไห้เลยนะคะคุณเนี่ยเขาก็ให้ออกกำลังกายค่ะอันนี้ถ้าออกกำลังกายทีนี้ระดับของแขนจะเป็นยังไงคะไม่ให้ดูพระเอกในในในหนังนะคะจะให้ดูว่าอย่างนี้ค่ะแขนจะเป็นอย่างนี้ เราก็จะต้องออกกำลังกายค่อยๆงัดขึ้นตีเบาๆนะคะทำครั้งละแปดถึงสิบนะคะนั่งไปแปด เนี่ยห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะแล้วกำอ่ากำมือบางคนกำได้ไม่เยอะแต่ว่าของเราเนี่ยจะขยับมือตลอดนะคะอันนี้มือหมอนวดนะเนี่ยนะคะฉะนั้นมือเนี่ยมือเงินล้านเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเลยเพราะมือเนี่ยนะคะช่วยเหลือคนมาเยอะแล้ว เอาใหม่กลับไปที่การออกกำลังกายของคนที่เพิ่งถอดเฝือกออกนะคะนี่ถอดเฝือกเมื่อวานนี้นะคะใครที่มาดูวิดีโอเนี่ยหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้นะคะหวังว่าใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันแขนหักเหมือนกันนะคะแล้วฉันจะทำยังไงต่อนะคะนี่ค่ะเขาให้กางให้กว้างๆแล้วก็กำมือ นะคะบางคนเนี่ยเวลาเรากำมืออย่างเงี้ยจะกำยากเมื่อถอดเฝือกออกใหม่ๆนะคะก็จะให้กางมือให้กว้างๆก่อนพอเรากางกว้างๆเนี่ยเราจะกำได้พอกางกว้างๆแล้วเราจะกำได้ เยอะขึ้นนะคะพยายามที่จะ พยายามที่จะให้มันอยู่ในท่าหงาย เพราะว่าตอนที่เขาใส่เฝือกอยู่เขาจะอยู่ท่านี้นะคะ จะโค้งลงนิดๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะทำในด้านตรงกันข้ามนะ เขาจะโค้งลงนิดๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องทำเมื่อเราเอาเฝือกออกแล้ว เราต้องกายภาพตัวเองเนี่ยค่ะ เอาเอาหงายขึ้นเนี่ยค่ะ เจ็บค่ะ ตอนนี้เจ็บค่ะ ทำให้ได้เจ็ด ทำให้ได้แปดครั้ง แล้วทำบ่อยๆนะคะ แล้วมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง จะอัปเดตตลอดเลยนะคะ อือเจ็บค่ะ เอาเท่านี้นะ ไปไปดูพระเอกต่อ